สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน วันนี้ผมจะมาสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับ ว่ามีคู่ไหนสกอร์เป็นไงกันบ้าง ก่อนอื่นเลยนั้นก่อนไปชมคลิปนี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพจ YouTube รวมถึง Facebook modsunk channel เพื่อท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรานะครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ผลฟุตบอลไทยลีกกันก่อนเลยครับ บุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับพลิกล็อกพ่ายกับทางด้านพีทีประจวบไป1-2 เชียงใหม่ยูไนเต็ดเอาชนะด้านสมุทรปราการซิตี้ไป2-0 ลีโอเชียงรายยูไนเต็ดครับเอาชนะด้านชลบุรีไป1-0 และสุพรรณบุรี FC ครับเอาชนะด้านนครราชสีมามาสด้าไป2-0 สรุปตารางคะแนนฟุตบอลไทยลีกตอนนี้นะครับอันดับ 1 ก็ยังเป็นบุรีรัมย์ครับ20 นัด 42 แต้ม ส่วนทางด้านของชลบุรีอันดับที่ 3 นะครับ 20 นัด 35 แต้ม ทางด้านเชียงรายนะครับอยู่อันดับที่ 6 ครับ 20 นัด 33 แต้ม <coughs> มาดูในโซนท้ายตารางกันบ้างนะครับ ทางด้านนครราชสีมามาสด้านะครับอยู่อันดับที่ 9 นะครับ 20 นัด 26 แต้ม ทางด้านสุพรรณบุรีอยู่อันดับที่ 12 19 นัด 22 แต้ม และทางด้านของสมุทรปราการซิตี้อันดับ 14 ครับ 20 นัด 17 แต้ม ส่วนทางด้านของประจวบครับอันดับ 15 ครับ 20 นัดมี 17 แต้ม ไปต่อกันที่ผลฟุตบอลไทยลีก 2 กันนะครับ นครปฐมยูไนเต็ดนะครับ เสมออยุธยายูไนเต็ดไป0-0 ชัยนาทฮอร์นบิลครับ เอาชนะด้านเกษตรศาสตร์ไป3-2 เมืองกาญยูไนเต็ดนะครับ เอาชนะด้านคอตตอมยูไนเต็ดไป1-0 และลำปาง FC ครับ เอาชนะด้านอุดรธานี FC ไป2-0 ไปต่อกันที่ผลฟุตบอลบุนเดสลีกา 2 ของเยอรมันนะครับ โฮเทิลคิวเอาชนะด้านลุยเซดอฟไป1-0 ดาร์มสตัดพ่ายกับทางด้านฮัมบูร์กไป0-5 และเดนโมเดสเดนครับพ่ายกับทางด้านฮันซ่ารอสต็อกไป1-4 ไปต่อกันที่ผลฟุตบอลลาลิก้าของสเปนนะครับ บาเลนเซียเสมอเรอัลโซซิดัดไป0-0 บาร์เซโลนาครับเอาชนะด้านแอตเลติโกมาดริดไป4-2 เรอัลเบติสครับพ่ายกับทางด้านบียาร์เรอัลไป0-2 และเรอัลมาดริดครับเอาชนะด้านกรานาดาไป1-0 สรุปตารางคะแนนในส่วนของฟุตบอลลาลิก้าสเปนนะครับ อันดับ 1 ยังเป็นเรอัลมาดริดครับ 23 นัดมี 53 แต้ม ส่วนเซบีย่าอันดับที่ 2 ครับ 23 นัด 47 แต้ม เรอัลเบติสอันดับที่ 3 23 นัด 40 แต้ม บาร์ซ่าอันดับที่ 4 ครับ 22 นัด 38 แต้ม ส่วนแอตเลติโกมาดริดอันดับที่ 5 ครับ 22 นัด 36 แต้ม บียาร์เรอัลอันดับ 6 ครับ 23 นัด 35 แต้ม เรอัลโซซิดัดอันดับที่ 7 นะครับ 22 นัด 35 แต้ม ทางด้านเซตาบีโก้นะครับ อันดับที่ 10 ครับ 23 นัด มี 30 แต้ม มาดูในโซนท้ายตารางกันบ้างครับ บาเลนเซียอันดับ 11 ครับ 23 นัด 30 แต้ม โอซาซูน่าอันดับ 12 23 นัด 29 แต้ม ทางด้านของ มายอร์กาครับอันดับ 17 นะครับ 22 นัด 23 แต้มกาดิดครับ 18 ครับอันดับ 18 23 นัด 18 แต้มและอาราเบสอันดับ 19 ครับ 23 นัด 17 แต้ม ไปต่อกันที่ผลฟุตบอลบุนเดสลีกาของเยอรมันนะครับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ครับพ่ายกับทางด้านไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นไป2-5 และวอล์ฟบวกครับเอาชนะทางด้านกอยเทอร์เฟิร์สไป4-1 ผลฟุตบอลกันโชเซเรียบีของอิตาลีนะครับเคโมเนเซ่เอาชนะมอนซาไป3-2 และบอเดโนเน่ครับเสมอสเปาไป1-1 สรุปตารางคะแนนในส่วนของบุนเดสลีกาของเยอรมันนะครับ โบรุสเซียดอร์ทมุนด์อยู่ที่อันดับ 2 นะครับ 21 นัด 43 แต้มไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะครับอยู่อันดับที่ 3 21 นัด 38 แต้มมาดูในโซนท้ายตารางกันบ้างนะครับทางด้านของ <coughs> กอยเทอร์เฟิร์สนะครับอยู่อันดับที่ 18 นะครับ 21 นัด 10 แต้มส่วนโวล์ฟบวกอันดับที่ 12 นะครับ 21 นัด 24 แต้ม ไปต่อกันที่ผลฟุตบอลกันโชซีราของอิตาลีนะครับอตาลันตาพ่ายกับทางด้านกายาลีไป1-2 โบโลญญาเสมอเอมโปลีไป0-0 ซามโดเรียเอาชนะด้านซัสโซโลไป4-0 เวเนเซียครับพ่ายกับด้านนาโปลีไป0-2 อูดิเนเซ่เอาชนะด้านโตริโนไป2-0 และยูเวนตุสเอาชนะด้านเวโรนาไป2-0 สรุปตารางคะแนนในส่วนกันโชเซียอิตาลีนะครับทางด้านของนาโปลีอันดับที่ 2 นะครับ 24 นัด 52 แต้มยูเวนตุสอันดับที่ 4 ครับ 24 นัด 45 แต้มอตาลันตาอันดับที่ 5 ครับ 23 นัด 43 แต้มลาซิโออันดับที่ 6 24 นัด 39 แต้มอันดับที่ 7 เป็นโรม่าครับ 24 นัด 39 แต้ม โตริโนอันดับที่ 10 นะครับ 23 นัดมี 32 แต้มมาดูในโซนท้ายตารางกันบ้างนะครับทางด้านซัสโซโลอันดับ 12 ครับ 24 นัด 29 แต้มซัมโดเรียอันดับ 16 นะครับ 24 นัด 23 แต้ม <coughs> กายาลี่นะครับอันดับ 17 24 นัด 20 แต้มเวเนเซียอันดับ 18 ครับ 23 นัด 18 แต้มส่วนซาเลนเตน่านะครับยัง อยู่อันดับที่ 20 นะครับ 22 นัด 10 แต้ม ไปต่อกันที่ผลฟุตบอลลีกเอิงของฝรั่งเศสนะครับลอริยองครับเอาชนะด้านของล้องไป2-0 นีดพ่ายกับทางด้านเกนนอมมองฟุตนะครับไป0-1แลงนะครับเอาชนะด้านบอกโนไป5-0 สตาร์บุกเอาชนะด้านน้องไป1-0ทัวเสมอเม็ดไป0-0แลนเอาชนะด้านแบดไป2-0และทางด้านลิวครับพ่ายกับทางด้านปารีสแซงแชงแมงไป1-5 สรุปตารางคะแนนล่าสุดครับอันดับ 1 ก็ยังเป็นปารีสแซงแชงแมงครับ 23 นัด 56 แต้มทางด้านของนีสอันดับที่ 3 ครับ 23 นัด 42 แต้ม แรงอันดับที่ 5 นะครับ 23 นัด 37 แต้ม ทางด้านของ <coughs> ลองนะครับอันดับที่ 9 นะครับ 23 และ 33 แต้ม ไปดูในโซนท้ายตารางกันบ้างนะครับ ลิวครับอยู่อันดับที่ 11 ครับ 23 นัด 32 แต้ม ทัวร์อันดับที่ 16 ครับ 23 นัด 21 แต้ม เก่งน้ำมองฟุตนะครับอันดับ 15 23 นัด 24 แต้ม และทางด้านของลอริยองครับอันดับ 17 23 นัด 20 แต้ม ต้องขอประทานอภัยด้วยนะครับ ช่วงนี้ผมเป็นหวัดนะครับ <coughs> ไปต่อกันที่ผลฟุตบอลเซกุนดาดิวิชั่นของสเปนนะครับ ฟูเอลลาบาดาเสมอเรียวบายาโดลิดไป 0-0 อามาโรเบียต้านะครับเสมอเรียวโอบิโด <coughs> ไป 1-1 อูเอสกานะครับเอาชนะด้านมิลันเดสไป 4-0 กาตาเคนาพ่ายกับทางด้านลาพามาสไป 0-2 และเตเรโนเฟ่เสมอกับทางด้านเลกาเนสไป 0-0 ไปต่อกันที่ผลฟุตบอลเอเรดิวิซีของฮอลแลนด์นะครับเฟยนูร์ดเอาชนะด้านสปาร์ตารอตเทอร์ดัมไป 4-0 โคนิงเกนเอาชนะด้านโกเฮดอีเกิลไป 2-1 วิลเลนทเวครับเอาชนะด้าน RKC วักไว้ไป 3-1 และทางด้านของอาแจกนะครับเอาชนะด้านเฮลิเคิลไป 3-0 ผลฟุตบอลเอเตอร์ดิวิซีของเนเธอร์แลนด์นะครับเมื่อคืนมีเตะ1คู่ครับก็คือทางด้านของเดนบอสครับพ่ายกับทางด้านเดนฮาร์ดไป 0-1 ไปต่อกันที่ผลฟุตบอล FA คัพนะครับเมื่อคืนลิเวอร์พูลครับเอาชนะด้านคาร์ดิฟไป 3-1 นอตติงแฮมฟอเรสต์พลิกล็อกเอาชนะเลสเตอร์ไป 4-1 และบอร์นมัธครับพ่ายกับทางด้านโบแลมวูดไป 0-1 ไปต่อกันที่ผลฟุตบอลสกอตติชพรีเมียร์ชิพนะครับเมื่อคืนมีเตะ2คู่ครับมาเทเวลครับพ่ายกับทางด้านกลาสโกเซลติกไป 0-4 และทางด้านกลาสโกเรนเจอร์ครับเอาชนะทางด้านฮาร์ตไป 5-0 ไปต่อกันที่ผลฟุตบอลแอฟริกันเนชั่นคัพรอบชิงชนะเลิศนะครับเมื่อคืนมีเตะ1คู่ครับเซเนกัลครับเสมอใน 90 นาทีนะครับกับอียิปต์ไป 0-0 ต้องตัดสินด้วยการโดนลูกที่จุดโทษนะครับซึ่งทางด้านเซเนกัลนั้นยิงได้แม่นกว่าเอาชนะอียิปต์ไป 4-2 ทำให้ทางด้านของเซเนกัลนั้นคว้าแชมป์แอฟริกันเนชั่นคัพในปีนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคนะครับผม นี่ก็เป็นการสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาว่ามีคู่ไหนสกอร์เป็นไงกันบ้างนะครับหากวันนี้มีข้อผิดพลาดประการใดต้องขอประทานอภัยไว้ณที่นี้ด้วยหากดูและชอบใจนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเราสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับสวัสดีครับ